สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กับครูอมรรัตน์เพชรเจริญ ตอนระบบลำเลียงน้ำอาหาร และแร่ธาตุของพืชค่ะ
ก่อนอื่นเราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ให้นักศึกษาใส่เครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดหน้าข้อความตามความเข้าใจของนักศึกษา ให้นักศึกษาจดคำตอบไว้ แล้วเรามาเฉลยพร้อมๆกัน ซึ่งคำถามมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ข้อตามที่แสดงค่ะ สำหรับใครที่ตอบคำถามเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ เอ๊ะ พืชมีกระบวนการในการลำเลียงน้ำ อาหาร และแร่ธาตุจากรากขึ้นสู่ลำต้นและส่วนยอดได้อย่างไร สำหรับวันนี้เรามาเรียนกันในเรื่อง การลำเลียงน้ำของพืช นักศึกษาพร้อมที่จะไปหาคำตอบกันไหมคะ ถ้าพร้อมไปพร้อมกันเลยค่ะ จากการที่เรารู้กันแล้วว่า พืชจะทำการดูดน้ำและธาตุอาหารบริเวณปลายรากที่มีขนรากอยู่ โดยรากจะดูดเอาน้ำและธาตุอาหารขึ้นลำเลียงไปยังท่อลำเลียง ไปสู่ส่วนต่างๆของพืช โดยการลำเลียงนี้จะเกี่ยวข้องกับการคายน้ำของพืช โดยเมื่อพืชได้รับน้ำและธาตุอาหารต่างๆแล้ว จะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบ ทำให้พืชเจริญเติบโต และใช้ในกระบวนการอื่นๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอีกด้วย เนื้อเยื่อท่อลำเลียงของพืชมี2ชนิดคือ 1. ไซเลม ไซเลมคือเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากดินผ่านรากขึ้นสู่ลำต้น ไปยังใบและปลายยอดของพืช 2. โฟลเอม โฟลเอมคือเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหาร โดยเฉพาะน้ำตาลกลูโคสที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงในรูปของสารละลายนำส่งจากใบไปยังส่วนต่างๆของพืช โดยน้ำจากดินจะเข้าสู่รากโดยวิธีการออสโมซิสผ่านทางเซลล์ขนราก ส่วนธาตุอาหารในดินเข้าสู่รากโดยการแพร่ผ่านเซลล์เข้าสู่ขนราก และในรากจะมีกลุ่มเซลล์ที่มีเนื้อเยื่อทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร โดยเฉพาะเรียกว่าไซเลมหรือท่อลำเลียง เอ๊ะ แล้วออสโมซิสกับการแพร่หมายถึงอะไรกันนะ การออสโมซิสคือการแพร่ของโมเลกุลของน้ำจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อยกว่า ไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นของสารมากกว่า การแพร่คือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารมากกว่า ไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อยกว่า เอาละค่ะ ตอนนี้เรามารู้จักกับไซเลมและกระบวนการลำเลียงน้ำของพืชกันดีกว่านะคะ ไซเลมเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำและอาหาร ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุต่างๆ ทั้งสารอินทรีย์และสารอนินทรีย์ ประกอบด้วยเซลล์4ชนิดดังนี้ 1. เทคีตเป็นเซลล์เดี่ยว มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกยาว บริเวณปลายเซลล์แหลม ทำหน้าที่เป็นท่อลำเลียงน้ำและธาตุอาหารต่างๆ 2. เวสเซล เป็นเซลล์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่สั้นกว่าเทคีต ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร เป็นหน้าที่สำคัญและให้ความแข็งแรงแก่ต้นพืช เพราะต้นไม้ที่มีอายุมากๆ จะมีเวสเซลจำนวนมากนั่นเอง 3. ไซเลมไฟเบอร์ เป็นเซลล์ที่ตายแล้วมีผนังหนา ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างค้ำจุน และให้ความแข็งแรงแก่ลำต้นพืช 4. ไซเลมพาเรนไคมา เป็นเซลล์ที่มีชีวิต ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร สะสมอาหารจำพวกแป้ง น้ำมัน และสารอื่นๆ ปกติสารในดินจะมีความเข้มน้อยกว่าสารในสารละลายในเซลล์ของราก หรือในดินที่มีน้ำมากกว่าในรากพืช พืชจึงดูดน้ำและธาตุอาหาร ผ่านขนรากด้วยวิธีการออสโมซิส พืชจะลำเลียงน้ำไปยังท่อลำเลียงน้ำต่างๆ จากรากสู่ลำต้น สู่กิ่ง และสู่ใบตามลำดับ โดยมีทิศทางการลำเลียงขึ้นเท่านั้น การลำเลียงน้ำจะเกิดได้ดีในตอนกลางวัน เพราะเมื่อพืชได้รับแสงในตอนกลางวัน น้ำจะคายออกทางปากใบ หรือเรียกว่าการคายน้ำ เมื่อน้ำระเหยออกไปในเซลล์เหลือน้อย จึงทำให้เกิดแรงดึงจากส่วนล่างขึ้นสู่ส่วนบน น้ำจึงออสโมซิสเข้ามาในราก แล้วลำเลียงขึ้นตามท่อลำเลียงน้ำ เพื่อปรับอุณหภูมิให้กับต้นไม้เป็นวัฏจักร เป็นยังไงบ้างจ๊ะเด็กๆ หลังจากที่ได้รับความรู้มากมายกับเนื้อหาบทเรียนกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียน นักศึกษาพร้อมแล้ว เรามาทำกันเลยค่ะ พืชมีโครงสร้างในการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารต่างๆ จากดิน เพื่อใช้ในกระบวนการสร้างอาหารเพื่อการดำรงชีวิต
แล้วมาพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย